สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักเรียนในโครงการนักเรียนนักศึกษาช่วยปฏิบัติงานอุทยานแห่งชาตินะคะ วันนี้หนูจะพาไปรู้จักกับเพื่อนทั้งสิบคนนะคะ ว่าแต่ละคนมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานอย่างไร โดยแต่ละตำแหน่งนะคะ ก็จะปฏิบัติหมุนเวียนกันไปค่ะ
ปื้มนะคะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์มีหน้าที่ให้คำแนะให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวติดต่อสอบถามได้ตรงนี้ค่ะ หรือใครจะปั๊มตามพาสปอร์ตของอุทยานนะคะ สามารถปั๊มได้ตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ นางสาวกาญจนาแสงขาว ประจำจุดบริการร้านกาแฟค่ะ มีหน้าที่รับผิดชอบบริเวณโดยรอบค่ะ
ดีค่ะนายนานะคะทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำค่ะ คอยเตรียมให้พร้อมสำหรับการใช้งานอยู่เสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิงค์ค่ะ อยู่ประจำบริด่านบริการด่านสองค่ะ ช่วงเช้ามีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณด่านสองค่ะ ทำความสะอาดช่วงเช้าเสร็จก็มานั่งบริการฉีกหางบัตรนักท่องเที่ยวด่านสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัตดาวัน ลันนีงาม ชื่อเล่นชื่อโฟร์โมส ประจำอยู่ด่านสาม คอยตรวจเช็คนักท่องเที่ยวเข้าออกถ้ำพระรอดน้อยค่ะ ตรงจุดนี้ก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่นำผลิตภัณฑ์ single use หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโฟมเข้ามาในเขตอุทยานค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคันชิพลสว่างศรีชื่อเล่นชื่อฟุกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพนุวัฒน์ สวรรณทีชื่อเล่นชื่อแท็กครับ
พวกเราอยู่ประจำจุดด่านศึกษาธรรมชาติถ้ำพระรอดน้อยแล้วก็ถ้ำพระรอดใหญ่นะครับ
พวกเรามีหน้าที่ตรวจเช็คนักท่องเที่ยวและดูแลนักท่องเที่ยวครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาวจุฑามาศ อินทรกุลค่ะ มีหน้าที่จดทะเบียนประจำด่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสิริมาสุขใจนะคะ มีหน้าที่ตรวจเช็คจำนวนนักท่องเที่ยว
อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ของเรานะคะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปค่ะ
ส่วนค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็รถยนต์ประมาณ สามสิบ รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ ค่ะ ผู้ใหญ่ตผู้ใหญ่ต่างชาตินะคะ สองร้อย แล้วก็เด็กต่างชาติร้อยหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออารามานะคะ ดูแลบริเวณโดยรอบห้องน้ำค่ะรอบสุขาค่ะ แล้วก็มีข้อห้ามนะคะ ห้ามนำภาชนะหรือว่าอุปกรณ์ประกอบอาหารล้างในห้องน้ำหรือว่าห้องสุขาด้วยค่ะขอความร่วมมืออย่าเอาขยะเข้ามาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
วสองศูนย์บริการ รับวสิบหก ประสบการณ์ดีๆ ที่พวกหนูได้รับในการปฏิบัติงานอุทยานแห่งชาตินะคะ เช่น การรับส่งวิทยุสื่อสาร การให้คำแนะนำนักท่องเที่ยว การให้บริการนักท่องเที่ยว การรักษาความสะอาดอุทยาน การส่องนก การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือ ซี พี อาร์ และการเดินศึกษาธรรมชาติกับนักวิจัยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ของเรานะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ เช่น ถ้ำทาลอดน้อย ถ้ำทาลอดใหญ่ น้ำตกสไลเดอร์ น้ำตกไตตึง โดยน้ำตกสไลเดอร์ของเรานะคะ ก็เหมาะแก่การให้นักท่องเที่ยวนะคะ มาเล่นน้ำมากๆเลยค่ะ พวกหนูก็ขอขอบคุณ โครงการนักเรียนนักศึกษาช่วยปฏิบัติงานอุทยานแห่งชาติ ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ทำให้พวกหนูนะคะ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณค่ะ